ไปดูทางด้านของต่างประเทศกันหน่อย คือล่าสุดนี้เนี่ยทางด้านของสายการบินคาเทแปซิฟิกเนี่ยนะคะก็บอกว่าเขามีการปลดลูกเรือเนี่ยประมาณ สาม คนด้วยกัน เพราะว่าไปติดเชื้อเพราะว่าติดเชื้อโควิด สิบเก้า ในระหว่างที่การพักเครื่องอยู่ที่แฟรงก์เฟิร์ตที่เยอรมนี ซึ่งเยอรมนีตอนนี้เนี่ยผู้ติดเชื้อก็เพิ่มเติมมากขึ้นนะคะ คราวนี้ทางด้านของสายการบินคาเทแปซิฟิกเนี่ยก็บอกว่านี่เป็นการละเมิดกฎของลูกเรืออย่างร้ายแรง แต่ก็ไม่ได้บอกนะว่าละเมิดเรื่องอะไร นอกเหนือจากนี้ค่ะจากการที่ลูกเรือทั้งสามคนเนี่ยติดเชื้อนะคะก็ทำให้พนักงานผู้ที่เกี่ยวข้องที่เกี่ยวกับเรื่องของทางสายการบินเอง ไม่ว่าจะเป็นนักบินพนักงานบนเครื่องสมาชิกครอบครัวต่างๆเนี่ยอีกประมาณสักหนึ่งร้อยห้าสิบชีวิตต้องถูกส่งตัวไปยังที่สถานกักตัวที่ฮ่องกงเป็นเวลาสามสัปดาห์ แล้วหลังจากนี้ทางคาเทแปซิฟิกก็บอกว่าจะมีการเพิ่มการตรวจสอบในต่างประเทศให้มากขึ้นค่ะ
ครับที่อเมริกานะครับเราข้ามทวีปไปที่อเมริกาสำหรับคนที่ชื่นชมคลั่งไคล้ เอ็ม อาร์ เอ็น เอ
อ่า
นะครับที่อเมริกาเนี่ยถึงจะฉีด เอ็ม อาร์ เอ็น เอ ไปแล้วเนี่ยนะครับการแพร่เชื้อเนี่ยก็ยัง ยังหนักหนาอยู่สถานการณ์คนป่วยในห้อง ไอ ซี ยู เนี่ยก็ยังถือว่าหนักหนาอยู่ถึงขั้นนะครับตอนนี้เนี่ย กำลังคาดหวังว่าสำนักงานอาหารและยาของอเมริกาหรือ เอฟ ดี เอ เนี่ยจะอนุมัติให้ฉีดวัคซีน ไฟเซอร์ ไบออนเทค เข็มกระตุ้นสำหรับบุคคลที่อายุ สิบแปด ปีขึ้นไป เท่ากับว่าคนที่ฉีด เอ็ม อาร์ เอ็น เอ ไปแล้ว สอง เข็มเนี่ยก็ต้องฉีดเข็มกระตุ้นอีกนะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยก็เป็นเรื่องราวซึ่งอย่างที่เราเรียนไปตั้งแต่เมื่อวานนี้ว่า
ค่ะ
เรียกได้ว่าแทบทุกยี่ห้อแล้วตอนนี้วัคซีนไม่ว่าจะยี่ห้อเทพหรือยี่ห้อไหนก็ตามที่หลายคนคลั่งไคล้เนี่ยพอฉีดเข้าไปถึงแม้ฉีดครบโดสแล้วเนี่ยพอผ่านมาช่วงระยะเวลาหนึ่งภูมิคุ้มกันมันก็จะค่อยๆลดค่อยๆลดค่อยๆลดลง
อืม อืม
และทุกยี่ห้อขีดเส้นใต้นะครับทุกยี่ห้อไม่ว่าจะเป็นยี่ห้อของอเมริกาของอังกฤษหรือของจีนก็ตามเนี่ยหลังจากหกเดือนไปแล้วเนี่ยต้องฉีดกระตุ้นทุกยี่ห้อตอนนี้แนวโน้มเป็นอย่างนั้นนะครับว่าจะต้องฉีดกระตุ้นทุกทุกยี่ห้อซึ่งคุณฟาวซี่เราได้ยินชื่อฟาวซี่บ่อยมากในช่วงนี้เนี่ยก็บอกว่าต้องเน้นย้ำถึงความสำคัญในการเข้ารับการฉีดเข็มกระตุ้นมีความเป็นไปได้ที่ภูมิคุ้มกันจะลดลงอย่างฉับพลันหากคุณติดเชื้อในลักษณะติดเชื้อหลังฉีดวัคซีนและอาจจะจบลงด้วยการต้องเข้ารักษาตัวในโรงพยาบาลคือบางคนฉีดวัคซีนไปแล้วเนี่ยเพิ่งจะฉีดวัคซีนอ้าวไปติดเชื้อ
ค่ะ อ่าก็ไปรักษาตัวอีก
มันก็อาจจะมีปัญหาทำให้แทนที่ภูมิจะขึ้นมันจะกลับตาลปัตรกลายเป็นว่าภูมิตกลงอย่างกระทันหันนะครับ
อืม นะไปดูกันที่ทางด้านของ ยุโรปกันบ้างนะคะที่ฝรั่งเศสเนี่ยนะคะต้องบอกว่าผู้ติดเชื้อวันนี้วันที่สองแล้วที่เพิ่มเติมขึ้นเนี่ยเป็นหลัก สองหมื่น กว่ารายด้วยกันคราวนี้เนี่ยมันก็เลยมีคำถามว่าอย่างทางเยอรมนีกับทางออสเตรเลียเนี่ยเขาใช้วิธีการเป็นมาตรการล็อกดาวน์สำหรับคนที่ไม่ได้ฉีดวัคซีนทางด้านของฝรั่งเศสจะทำแบบนี้หรือไม่อย่างไร ทางด้านของเอมานูเอลมาครงเนี่ยก็บอกว่าคงจะไม่ใช้มาตรการนี้หรอกนะคะเพราะว่าฝรั่งเศสเองเนี่ยเขามีมาตรการที่เรียกว่ามาตรการบัตรผ่านสุขภาพอยู่แล้วฉะนั้นก็จะไม่กลับไปตีกรอบสำหรับคนที่ไม่ฉีดวัคซีนเพราะว่ามันไม่จำเป็นนอกเหนือจากนี้เนี่ยก็จะมีเรื่องของการฉีดวัคซีนเข็มกระตุ้นหรือว่า booster ให้กับประชาชนตอนนี้อยู่ในขั้นตอนของการพิจารณาอยู่นะคะฝรั่งเศสเนี่ยเขาให้โควต้าการฉีดวัคซีนเข็มสามกับผู้ที่มีอายุหกสิบห้าปีแล้วก็คนที่มีโรคประจำตัวร้ายแรงค่ะ
ครับที่เยอรมนีนะครับใกล้ๆฝรั่งเศสตอนนี้สถานการณ์โควิดที่เยอรมนีก็ค่อนข้างที่จะหนักหนาทีเดียวตอนนี้นะครับ นายกรัฐมนตรีอังเกลาไมเคิลนะครับแถลงเมื่อวันพฤหัสที่ผ่านมาเนี่ยว่าผลการหารือระหว่างรัฐบาลกลางกับผู้ว่าทั้งสิบหกรัฐในเยอรมนีเนี่ยนำไปสู่การเห็นชอบยกระดับมาตรการควบคุมทางสังคมเพื่อบรรเทาความรุนแรงของวิกฤตโควิดระลอกที่สี่ในเยอรมนีคือตอนนี้เนี่ยเยอรมันเขาการ์ดตกพอเขาการ์ดตกถึงฉีดวัคซีนไปเยอะแล้วนี่ต้องดูเป็นตัวอย่างเลยนะครับว่าถึงแม้ว่าไทยเราฉีดวัคซีนไปครบแล้วเนี่ยถ้าการ์ดเราลงเมื่อไหร่เราก็จะเจอเหมือนในยุโรปนั่นแหละคือฉีดวัคซีนเยอะแต่พอการ์ดเริ่มลง
อืม
คือที่นู่นเนี่ยเขาไม่ยอมใส่หน้ากากกันแล้วเขาอารมณ์อร่วยให้ไม่ใส่หน้ากากกันได้เนี่ย
ค่ะ
ตอนนี้เยอรมนีต้องกลับมามาตรการควบคุมสังคมเนี่ยที่หนักแน่นขึ้นหลายคนบอกว่าทำไมยังเป็นนายกรัฐมนตรีอังเกลาไมเคิลแพ้เลือกตั้งไปสักพักแล้วไม่ใช่เหรอ
อืม
คือที่เยอรมนีเนี่ยเขาเป็นระบบรัฐบาลผสมคล้ายๆบ้านเราเนี่ยแหละ
ค่ะ
เลือกตั้งเสร็จเป็นตั้งนานแล้วแต่ว่ารัฐบาลขั้วใหม่เนี่ยยังยังขั้วไม่เสร็จ <laughs> ก็คือยังเกาะกลุ่มรัฐบาลยังจัดตั้งรัฐบาลไม่เสร็จเขาจะเป็นอย่างนี้แหละครับที่เยอรมนีคือหลังจากเลือกตั้งเสร็จแล้วเนี่ยใช้เวลาไปอีกประมาณอย่างน้อยๆเนี่ยสี่เดือนห้าเดือนกว่าที่รัฐบาลใหม่หลังเลือกตั้งเนี่ย
อืม ค่ะ
จะฟอร์มรัฐบาลเสร็จแล้วก็ขึ้นมาแทนนางอังเกลาไมเคิลเนี่ยนะครับซึ่งในเรื่องกลับมาเรื่องโควิดที่เยอรมนีนะผมไปเรื่องการเมืองไปนิดหนึ่งก็คือกรรมาธิการด้านวัคซีนของเยอรมนีเนี่ยตอนนี้เนี่ยขอให้ผู้ที่มีอายุ
ค่ะ
สิบแปด ปีขึ้นไปที่ได้รับวัคซีน ครบแล้วเนี่ยเกินกว่า หก เดือนใครได้รับการฉีดวัคซีนครบแล้วเกิน หก เดือนเนี่ยให้มารับเข็มกระตุ้นหรือ booster dose ซึ่งจะเป็นวัคซีน เอ็ม อาร์ เอ็น เอ หลังก่อนหน้านั้นเนี่ยเขาเคยบอกเอาเฉพาะกลุ่มเปราะบางมามาฉีดเข็มกระตุ้นตอนนี้ที่เยอรมนีเนี่ยอายุเกิน สิบแปด ปีก็ต้องฉีดเข็มกระตุ้นแล้วครับ
ค่ะขยับไปที่ทางด้านของออสเตรียนะคะที่บอกว่าเป็นหนึ่งประเทศเนี่ยที่ใช้มาตรการล็อกดาวน์เฉพาะผู้ที่ไม่ได้ฉีดวัคซีนนะคะล่าสุดนี้ค่ะทางด้านของโทมัสเตเลอร์เนี่ยผู้ว่าการรัฐอัปเปอร์ออสเตรียก็บอกว่าถ้าเกิดยังไม่มีมาตรการในการล็อกดาวน์ทั่วประเทศแบบนี้เนี่ยอาจจะขอเป็นการล็อกดาวน์เฉพาะรัฐเลยก็คือจะล็อกเฉพาะรัฐอัปเปอร์ออสเตรียเพราะว่าแม้ว่าจะมีในส่วนของการล็อกดาวน์ไปในบางส่วนสำหรับผู้ที่ไม่ได้ฉีดวัคซีนแล้วเนี่ยแต่ว่าตัวเลขยอดของผู้ติดเชื้อเนี่ยมันยังคงเพิ่มเติมสูงขึ้นนอกเหนือจากนี้นะคะเขามีกฎด้วยนะว่าสำหรับใครที่ยังไม่รับวัคซีนแล้วฝ่าฝืนคำสั่งล็อกดาวน์เนี่ยจะต้องมีการเสียค่าปรับอยู่ที่ หนึ่งหมื่น เก้าพัน บาท แล้วก็สำหรับใครที่ปฏิเสธ บอกว่าจะไม่ฉีดวัคซีนหรือว่าไม่ให้ตรวจสอบเองก็ตามเนี่ยต้องจ่ายค่าปรับถึง สาม เท่าด้วยค่ะ
ครับจากออสเตรียนะครับประเทศชื่อคล้ายกันออสเตรเลียนะครับออสเตรเลียก่อนหน้านี้เนี่ยวัคซีนมาไม่ทันไปยืมของสิงคโปร์มา ห้าแสน โดสตอนนี้วัคซีนมีเพียงพอแล้วออสเตรเลียเขาคืน ห้าแสน โดสกลับไปให้สิงคโปร์เรียบร้อยนะครับหลังยืมสิงคโปร์มาส่วนที่เมืองจีนกำลังจะมีงานโอลิมปิกฤดูหนาวเร็วๆนี้ส่อเขาวุ่นครับเพราะระหว่างที่ซ้อมโอลิมปิกกันอยู่เนี่ยมีการติดเชื้อมีการตรวจเชื้อนักกีฬาแล้วพบว่าติดเชื้อเนี่ยสามรายอย่าลืมนะครับว่าเมืองจีนเนี่ยเขามีนโยบาย zero โควิดพอเจอคนติดเชื้อไม่กี่รายเนี่ยเขาก็จะตื่นตระหนกกันมากตอนนี้เขาก็ต้องเฝ้าระวังนะครับก็ตอนนี้ก็ต้องระมัดระวังเต็มที่ก่อนที่จะเริ่มต้นโอลิมปิกฤดูหนาวนะครับนี่ก็เป็นเรื่องราวของโควิดในต่างประเทศเราเรียนรู้กันเพื่อที่ว่ารู้เขารู้เราดูเขาทำอย่างไร
ค่ะ ค่ะ
เราก็จะได้เอามาปรับปรุงนโยบายของเราแล้วก็เรียนรู้ที่จะอยู่กับโควิดไปด้วยกัน